ยายล้าน่ะมีชุดเขียวไหมคะ เสื้อเจ้าน่ะมีเขียวบอก เออนั่นแหละยายล้าน่ะมีไหม โอ้ อันนี้น่ะอย่าว่านู่นว่านี่เด้อรับงานแล้วน่ะ วันอาทิตย์ อันนี้แหละเขาระบุมานะ เขาระบุมาว่าเพราะว่าเห็นไปอะไร ด้วยกัน แม่คำใสแล้วก็เจ๊น้อยสองคน เออ เอาก็เขาระบุมาอย่างนั้นจะเอาลูกสาวเขาเอาไม่ได้แล้วเขาระบุมา เห็นไปไหว้ไปอะไรกันสองคนน่ะ วันอาทิตย์น่ะ
ไปกับแม่ถ้าแม่ชวนไป ไม่เกี่ยว ช่วยทำด้วยใจไม่ใช่
ไม่เขา
เดี๋ยวไม่น่าเจ้าแม่จะเปลี่ยนเงินน้ำเหล้าเงินไปจ่าย
ดีค่ะ
มีค่าตัว วันอาทิตย์น่ะเราน่ะรำแต่เช้า แต่ว่าซื้อของน่ะหมด3,200
สุดยอดสุดยอด
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้อง
น้องนีน่าค่ะ
นีน่า
ลีน่า
อยากเป็น
สวยด้วย ต้องมาได้เป็นนักร้องแน่เลย
ชอบชอบชอบตั้งใจมาบ้านลุงพล
ตั้งใจ
ไปเจอตั้งแต่คำชะโนดตอนนั้นหนหนึ่งตั้งแต่ลุงพลใหม่ๆเจอที่คำชะโนด ทีนี้เลยติดตามลุงพลเรื่อยมา
มายังครับ
เรียบร้อย ลุงจะไปงานใช่ไหม
สวัสดีค่ะลุง
ขอบคุณค่ะลุง
คลิปนี้ครับ FC
ขอบคุณค่ะ
จากเชียงไทยครับรับรถมาไกลเลย
ขอบคุณทุกๆช่องเลย
ขอบคุณครับนิกกี้
ค่ะ
ค่ะ
ตามพ่อมาทำไมอ่ะ
ไป
ไป
ลุงกับป้าจะไปงานนะคะ
มาจากโคราชบ้านเอง
ลุงกับป้าไปงาน
บางปะกงค่ะ จ้า มาตั้ง 4 โมงเย็น
ลุงมาถ่ายรูปกับ FC
มาถึงนี่ตี 4
ลุงเตรียมตัวที่จะไปงานบุญนะคะ
อ่า มาชั่วโมง
นั่งรถ 2 ชั่วโมงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปเต่างอย
ไอจะไปต่อเต่างอยไปนู่น
ป้าสวัสดีค่ะ
มีเรียกอะไร เรียกไม่ถูก
ไปแล้วนะคะ YouTube ทั้งหลาย
ครับขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรติดตามช่องกดไลค์ให้
ระวังรถด้วยนะครับดูซ้ายขวาด้วยนะครับ
อ้าว FC จาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ
แม่น้ำบางปะกง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ